ใน PES 5 นะคะ มีฟังก์ชัน Auto Sewing ให้เลือกนะคะ มากถึง 177 รูปแบบเลย ที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นซองใส่พาสปอร์ตนะคะ ที่มีทั้งลายปักแล้วก็ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยทำด้วยจักรปักทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้จักรเย็บผ้าเลยค่ะ ทำให้คนที่ไม่มีพื้นฐานงานเย็บเนี่ยสามารถทำชิ้นงานได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วก็ยังสามารถ customize นะคะ เพิ่มชื่อลงไปในชิ้นงานได้ด้วยค่ะ ได้ทั้งกระเป๋าพวงกุญแจนะคะ แล้วก็กระเป๋าตังซองต่างๆค่ะ อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ในโปรแกรม PES นะคะ ไฟล์ Auto Sewing จะอยู่ในรูปก้อนเมฆนะคะ เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาตรงนี้ใหม่ ไฟล์ Auto Sewing นะคะ อยู่ในรูปก้อนเมฆ กดไปที่โฟลเดอร์ PES 4 แล้วก็โฟลเดอร์ Auto Sewing นะคะ ก็จะมีหลายอันให้เลือกเลย อย่างเช่น Key Cover แบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนรูปตรงกลางแล้วก็เพิ่มตัวหนังสือได้ หรือรูปร่างน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อย่างเช่นไดโนเสาร์กดดาวน์โหลดลงมา เขาจะมีคำว่า PES ให้ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูด้านขวาตรงนี้นะคะ PES ที่เราเลือกเนี่ย จะอยู่ในตำแหน่ง layer ที่ไม่สามารถจะสลับได้นะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อเฉยๆค่ะ เพราะว่าตำแหน่ง layer เนี่ยมันสัมพันธ์กับขั้นตอนในการทำชิ้นงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยน layer นะคะ กดอัปเดตปุ๊บ เราก็สามารถย้ายที่ข้อความของเราจะย่อขยายได้หมดเลยนะคะ เล่นเอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็พอใจแล้วเนี่ยเราก็เซฟแล้วก็นำไปปักนะคะ โดยที่การปักเนี่ยจะมีขั้นตอนลำดับขั้นตอนการทำชิ้นงานอยู่ ทาง Pinn Shop เรามีคลิปวิดีโอสอนทุกชิ้นงานเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโฟลเดอร์ที่เป็น Auto Sewing หลาย ๆ อันดูนะคะ อย่างอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของ Key Cover อยู่ค่ะ มีหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะคะ เราแยกไว้เป็นหลายโฟลเดอร์ค่ะ อย่างซองพาสปอร์ตนะคะ ก็จะมีแบบนี้เป็นน้องลายไทยนะคะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มชื่อได้ค่ะ เป็นกระเป๋าเงินแบบนี้นะคะ อย่างเช่นเราเลือกลายนี้ ดาวน์โหลดลงมา รูปนี้ด้านหลังใช่ไหมคะ เราไม่ชอบเราก็กด delete ออก แล้วก็เลือกรูปจากคลังลายปักมาใส่ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรได้เลยค่ะ จัดวางได้เลยตามใจนะคะ แล้วก็ซูมเอาดูได้ ในภาพก็จะเห็นเป็นภาพจำลองกระเป๋าหรือชิ้นงานที่เรากำลังทำนะคะ แล้วก็จัดเรียงตำแหน่งต่างๆได้เลยตามใจค่ะ จากนั้นก็เซฟไปปักได้เลยค่ะ